สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับเฮาเลาะเล่นกินเฮาผมมาทานครับผมพี่น้องนี่ของหน่อยๆนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตะไลขนาด4หุ่นนะครับพี่น้องความยาว18เซนติเมตรนะครับตัวนี้จะเป็นตะไลขนาด6หุ่นความยาว20เซนติเมตรนะครับมี FC ท่านหนึ่งนะครับขอมาว่า หลายเทื่อละเพิ่นคอมเมนต์นะครับ ก็เลยจัดให้เพิ่นซะมื้อนี้นะครับเพิ่นว่าเอาอันนี้นะครับเป็นกระดาษกาวน้ำนะครับ แล้วก็มาห้องนะครับปกติเลาะเล่นกินจะใส่สังกะสีนะครับตาหัวงัวคันไถหรือแผ่นเรียบปกตินะครับ เอามาทาบแล้วก็เอาลวดมัดนะครับแต่มื้อนี้นะครับ จะเอากระดาษกาวน้ำนะครับกระดาษกาวน้ำตัวนี้ได้มาจากลาซาด้านะครับ ม้วนละ90 บาท90กว่าบาทนะครับพี่น้องมาฮอดบ้านเฮานะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับ กระดาษตัวนี้จะใส่แบบ เอาออกมานะครับแกะแล้วก็ใส่น้ำนะครับโอ้ขึ้นเหนียวเถอะนะ ตัวนี้ผมสั่งมาแต่ดนแล้วล่ะครับแต่บ่ค่อยได้ใส่มันนะครับ มันคือเป็นถือกน้ำถือกในแน่นี่ เป็นตะไปทั้งเขาเถอะนะป่ะ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง นี่คือการเก็บบ่ดีนะครับพี่น้องนี่เสียหายนะครับนี่ เพราะหยังครับเพราะว่าเลาะเล่นกินจะจกเอาใส่ในออกมาใส่เลยเพราะว่า เอาไว้ข้างนอกนะครับฝนตกแล้วถือกน้ำนี่ครับพี่น้องเพราะว่ากาวมันเป็นกระดาษกาวน้ำถ้าถือกน้ำกาวมันจะติดกันนะครับมันจะเป็นแบบนี้ ก็บ่เป็นหยังครับผมใส่ข้างในนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตัวนี้ก็ ฝากให้ FC ระวังนะครับสำหรับคนที่ใส่อยู่นะครับก็เก็บไว้ให้ดีนะครับเก็บในกล่องเนาะ เลาะเล่นกินเอาไว้ข้างนอกนะครับก็ติดฝนนะครับเอ้าบ่เป็นหยังเอาไว้หันเอาจะลองมึงจะ8รอบ10รอบพี่น้องนะครับเพื่อความชัวร์นะครับหลายบ่ผิดนะครับแต่ว่ากะ เฮาก็ต้องลองเบิ่งก่อนว่า จักรอบมันอยู่ได้นะครับ เพื่อบ่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับพี่น้องแต่ว่าเลาะเล่นกินเฮ็ดเป็นเทื่อแรกเลาะเล่นกินจะใส่จัก10เลยนะครับเพราะว่า ให้มันชัวร์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิใส่จักรอบนะครับก็ไปเบิ่งผลว่า10รอบนี่เดินทางได้เต็มที่บ่หรือว่าจังไดนะครับโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้จะบอกวิธีการวัดหูน้ำนะครับ บั้งไฟของสไตล์เลาะเล่นกินนะครับพี่น้องจะใส่เถือดอยู่ ตัวนี้จะเส้นเคิงนะครับตัวนี้จะ2เส้นนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเป็นท่อ PVC เขาต้องใส่เถือดสองข้างนะครับพี่น้อง ในตัวนี้นะครับในการวัดหูนี่มีบ่ครับที่ว่า FC ขึ้นไปแล้วบั้งไฟมันโค้งนะครับนั่นคือการถิ่มเถือดการจ่อมือเฮานี่นะครับมันบ่เกิ่งกันนะครับมันเบิดก่อนข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ่ทันเบิดมันก็โค้งนะครับฉะนั้นแล้วนี่เฮาวัดเฮาเถือดเฮา สำคัญเลยนะครับให้ห่างกันครึ่งเส้นนะครับเถือดนี่สมมุติว่าข้างนี้เส้นครึ่งข้างนี้ก็ต้อง2ถ้าข้างนี้2ข้างนี้ต้อง2เส้นครึ่งหรือว่าข้างนี้2ข้างนี้3ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบั้งไฟ4หุ่น6หุ่นเนี่ยห่างกันแค่ครึ่งเส้นนะครับหลังจากนั้นเฮาขีดนี่ครับตัวนี้จะเป็นเถือดล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเถือดบนนะครับนี่ แบ่งเครื่องเลยนี่พี่น้องนี่ในจุดม้วนนี่จะเป็นขี้มือนะครับนี่ จะเป็นดินครับนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นดินครับนะครับเฮาก็ใส่ไม้บรรทัดเลยครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ ไม้บรรทัดว่าจากตัวนี้ <coughs> ขึ้นมาหอดตัวนี้ จะได้อยู่15เส้นนะครับ15เส้นเครื่องของ15ก็อยู่ 7.5 ครับผมนี่ 7.5 นะครับ บานนี้เฮาสิเอากระดาษกาวมาทาบก่อนพี่น้องแล้วเฮาจึงเจาะนะครับ นี่ครับรอบที่หนึ่ง เดี๋ยวจะกาเลยครับ บ่พอเฮาติดเพิ่มได้ครับผม รอบที่หนึ่งแล้ว นี่ครับท่าน้ำมาเลยครับผม รอบที่สองครับผม นี่ครับสังเกตมันจะเหนียวๆครับ นี่ครับท่าน้ำไปเลยครับนี่ลูบไปเลยน้ำ <coughs> รอบที่สามครับผม ดึงให้ตึงนะครับ กดลงให้แน่น รอบที่สี่ครับผม รอบที่ห้าครับผม น้ำครับใหญ่ขาด รอบที่หกครับผมนี่ บ่ค่อยกล่องมานะครับรอบที่เจ็ดครับผม น้ำครับ รอบที่แปดครับผมหอยวันที่พอดีป่ะพี่
น่าจะ
<laughs> รอบที่เก้าครับผมโอ้ยมาพอดีเลยพี่น้องเลย
โอ้ย ถือกันหมดเลยใหม่มัน
ถือกันปานเรื่อยรอบ10ครับผม
เป๊ะ
นี่ครับ10รอบพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับใส่ผ้าแห้งนะครับ เก็บรายละเอียดครับผม เขาก็ลูดไปตามกระดาษนะครับ ลูดเพื่อยังครับลูดให้มันเข้ากันนะครับนี่ เก็บให้มันสะอาดให้สวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่โอ้ย คักนี่พี่น้อง10 รอบนะครับ นี่ครับจะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะเจาะหูนะครับพี่น้องเฮาวัดไว้เท่าใดพี่เตียบางหันจำได้บ่ 8.5 มันบ่
8.5
ถ้า92มันสิเป็นเครื่องนะครับพี่น้องมันต้องรุดกันอยู่เครื่องเส้นนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 8.5 นะครับนี่ ครับผม หลังจากนั้นเราเบิ่งเส้นกลางบั้งนะครับ เส้นกลางบั้ง นี่ครับเส้นกลางบั้ง18 เส้นนะครับพี่น้องตัวนี้จะ 8.5 ตัวนี้จะ 9.5 นี่ หากับหาเป็น1เป็น9กับ18นะครับนี่ จะห่างกันอยู่ตัวนี้ ลงตัวพอดีครับเส้นหนึ่ง นี่ ตัวนี้2นี่ ตัวนี้ 1.5 ครับ <coughs> ประมาณนั้น โอเคครับผม เวลาเจาะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นมือแห่งนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นมือแห่งนะครับท่อ4 หุนนะครับล้อเล่นกินจะ ใส่สวรรค์อยู่ ดอก4 มิลนะครับนี่ ครับดอก4 มิล เพราะว่าเป็นมือตัวนี้ในการเฮ็ด PVC นะครับพี่น้องจะเป็นมือแห่งกระเทินนะครับแห่งประมาณ 80% บนมือซุ่มนี่ครับตัวนี้เป็นบั้งไฟตอกมือนะครับบ่แม่นบั้งไฟอัดนะครับ นี่ครับในการเจาะหูครับพี่น้อง มันเป็นหูสายเนาะ นี่ครับ เฮาถิ่มออกมาจากเส้นกลางนี่ประมาณ นี่ครับ ประมาณ2 มิลนี่แหละเม็ดข้าวสารหนึ่งพี่น้องเอาลงตรงๆเลยนะครับนี่ เอาลงตรงๆเลยนะครับ นี่ครับบ่ต้องเอียง ยกขึ้นเบิ้งยกขึ้นเบิ้งแนวสวรรค์ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ ผมบ่ได้เอียงเลยครับหูไฟ เขาจะไปเอียงจังซี่นะครับ ถ้าเขาเอียงจังซี่ปุ๊บอ้าวครับเบิ้งหน้าบาน ถ้าเขาเอียงจังซี่ปุ๊บนะครับพี่น้องนี่ค่ะถ้าเขาเอียงสวรรค์เข้าไปจังซี่นะครับ ความหมายก็คือเวลามันกินสุดบังมันจะข้ามเส้นกลางตัวนี้ บั้งไฟมันจะเกี่ยวบ่งามครับมันจะเกี่ยวกว้างๆเกี่ยวกว้างปุ๊บก็คือรอบสั้นรอบสั้นก็ขึ้นบ่สูงเท้าแท่งตรงๆจังซี่นะครับนี่แท่งลงไปตรงอย่างซี่แต่ว่าเขาเอาห่างเส้นกลางนะครับ แต่แท่งลงตรงเลยครับเอาห่างเส้นกลาง ตัวนี้บั้งไฟจะก้าวยาวแล้วก็เหยียดดีกว่านะครับนี่ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับถ้าดีก็เอาไปใส่ร่องเบิ้งนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวจะยัดใส่เขียวจุดให้เบิ้งเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันอยู่ฐานจุดนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ไปลุ้นไปชมนำกันนะครับจัดให้เด้อครับ FC ที่ขอมานะครับเอากระดาษกาวน้ำนะครับติดโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นตอนจุดพี่น้อง
มาทาน
เอานะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็มาชมตะไลนะครับพี่น้อง ตะไลที่ผมเอามานะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นขนาด4 หุนนะครับพี่น้องห้องกระดาษกาว10 สั้นนะครับกาวน้ำเนาะ นะครับไปรุ่นไปชมกันแต่ว่าหูกระแทงลงโตคือเก่านะครับ
โอ้มีหัวซ่าบ่เนี่ย
จะเป็นจังไรนะครับ10 สั้นกาวน้ำ4 หุนนะครับ ห้อง10 สั้นไป
เห็น
โอ้ยไปสายเด้อ อ๋อคือขึ้นแท้ เห็นนี่บ่
ตกนี่ละตกไกลๆ
แนมดิมาใส่หัวเจ้าของ
โอ้เบาดีเบาดี
โอ้คุณเห็นแล้ว
ปันพร้อมครับพี่น้องพูนเอ้าปันพร้อมนั่น
ปั่นดูครับปั่นดู ตึก
เอาปลามัน
อีด
บึบ
เอาตัวนี้เป็น6 หุนนะครับตัวนี้20 สั้นบาทนี่ เอาเฮ็ดให้ FC เพิ่นเบิ่งเป็นบั้งไฟตอกมือนะครับเด้อบ่ได้อัดเด้อตัวนี้นะครับ
ตัวนั้นเนี่ยอัดอยู่บ่
ตอกเอา
ตอกเอาคือกัน
เคยเห็นอยู่บ่เนี่ย เป็นเที่ยงดี
สุดยอดของการเดินทางเกี่ยวดีองศาดีสปีดดี เป็นไงครับ ปันบ่ครับโอ้ทีมก้อนหอมพี่น้องมาฐานครับผม ปันลงแบบนิ่งครับผมนี่กงไม้น้อยๆนี่ก็ปั้นครับนี่ ครับถ้าบิดกงนะครับบั้งไฟจะลงเบานะครับพี่น้องไม่มีปัญหานะครับนี่3 2 1เป๊ะปลามันนะครับ
เกือบมองเดียวกันอีก
ตอนนี้ตัวอย่างต้นหนอกอยู่
จังว่าเกือบมองเดียวกันว่ะ
เป็นไงครับผมมาฐานบ่ครับ
มาทานมาทาน
นี่เจ้าของหน้านะครับนี่ นะครับพี่น้องเป็นบั้งไฟตะไลขนาด4 หุนกับ6 หุนนะครับ TFC ขอมาว่าเฮ็ดแบบติดกระดาษกาวน้ำให้เบิ่งแน่นะครับ แต่ว่าบั้ง4 หุนจากการสังเกตนะครับจุดขึ้นไปมันจะขึ้นนิ่มอยู่นะครับพี่น้อง บั้ง6 หุนนี่4 หุนในห้อง10 สั้นนะครับ6 หุนนี่ผมห้อง20 6 หุนก็จะขึ้นเข่งซ้ำหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่าเฮาห้องหลายมันจะดีนะครับ แต่ว่าบั้งไฟก็สามารถบืนไปได้อยู่นะครับ4 หุนก็ไปแบบจ่วยๆนะครับ ถ้าห้อง20สั้นเบิดนี่น่าจะโอเค6 หุนห้องไปจัก30นี่แห้งสีคักครับพี่น้องแต่ว่ามัน ก็บ่เป็นหยังนะครับเรียนรู้นำกันเทคนิคดีๆนะครับพี่น้องเอามาเผยแผ่ซอยกันนะครับ เพื่ออนุรักษ์และก็สืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นำกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามาตรฐานอยู่นะครับตะไลนะครับห้องกระดาษกาวน้ำนะครับ4 หุนนี่10สั้นนะครับ6 หุน20สั้นนะครับพี่น้อง ก็ตามคลิปเลยนะครับก็สรุปได้ว่ามันก็ไปได้อยู่นะครับ โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับผมเลาะ เล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาทาน
มาตรฐาน